เย้ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า plant vs zombie หรือว่าพืชปะทะต้นไม้นั่นเอง เป็นเกมที่มีมาช้านานมากแล้วนะทุกคน เออ ตั้งแต่สมัยเรายังเป็นเด็กๆ เด็กตัวเล็กตัวน้อยเลยนะ เออ เราก็เคยเล่นเกมนี้มาแล้วเหมือนกัน ซึ่งเป็นเกมที่เราชอบมากอีกเกมหนึ่ง ก็เลยอยากจะลองเอามาลงให้ทุกคนเล่นกัน แต่ที่เราเล่นอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เล่นในโทรศัพท์นะ เออ ถ้าเล่นเวอร์ชัน พี ซี อาจจะต้องเสียตังค์ซื้อ นี้เราก็เลยโหลดเวอร์ชันโทรศัพท์มาเล่นเนาะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมนี้กัน ถ้าใครดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบจังเลย อยากให้พี่เล่นเกมนี้อีกก็บอกเลยนะ เพราะว่าเราจะเล่นอีกแน่นอน นี่ดู นี่นี่คือหน้าตาของเกมนี้ ใครรู้จักเกมนี้คอมเมนต์มาเลยนะว่ารู้จักจ้าเคยเล่นจ้า เอาเพิ่มเสียงก่อนนะ ไม่ได้เปิดเสียงเกม <laughs> เออ อ่ะ คอมเมนต์กันมาเลยนะ ทุกคน คอมเมนต์มา โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าเนาะ ไป โอ้ เขาถามว่า ครับ ต้องการให้เขาสอนไหม สอนวิธีเล่น อ่า ไม่ต้องเลย เราเคยเล่นมาแล้ว ในสมัยยังเป็นเด็กน้อย <laughs> นั่น อ่ะ ก็ตามที่บอกไปนะ เป็นเกมในตำนาน ที่วัยเด็กเนี่ยจะต้องเล่นกันนะ หมายถึงในวัยเราอะ ในรุ่นเรา <laughs> อ่า ข้ามเลย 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 สคิป นี่ เออ เริ่มเลย โอ้ นี่คือตัวยิง นี่คือตัวยิง เราต้องเอาตัว ตัวยิงออกมา แถวนี้ยังไม่มี อ่ะ อ่ะ ตังหมดโถ อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บพระอาทิตย์ เก็บพระอาทิตย์ ใช่ใช่ใช่ ลืมเลยเนี่ย แหม อ่ะ เอาตัวยิงออกมาวางก่อน นี่ อ่ะ อ่ะ ตัวผลิตเงิน ตัวผลิตเงิน ตัวผลิตเงินมา เออ วางผิดที่อ่ะ <laughs> มาแล้ว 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 โอ้โห ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ตรงไหนที่ป้องกันน้อยที่สุดหรอ ตรง เฮ้ย ตรงนี้มันหัวหน้านี่ว่ะ อ๋อ ตรงนี้ไม่มี อ่ะ ตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะ ปั๊บปั๊บ อ่ะ อ่ะ คูณสองหน่อย คูณสองหน่อย เฮ้ย ไอ้เจ้าดอกกระหล่ำ ใช่ดอกกระหล่ำไหมเนี่ย หรือผักกาด เรา เราจำหน้าตามันไม่ได้เลยอ่ะ มีตัวนี้ด้วยเหรอ แต่อันนี้มันภาคสองนี่ <laughs> อ่ะ หมดแล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ ซอสพริก ซอสพริก โอ้ เฮ้ย เพื่อนบ้าน ฉันขอยืมซอสพริกอันนั้นได้หรือเปล่า โอ้ เขามาขอยืมซอสพริกที่เราได้เมื่อกี้เหรอ ได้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  เขาจะเอาเป็นไปใส่ทาโก้เนี่ยฉันเนี่ยอยากจะเอามันมาใส่ทาโก้ของฉันน่ะนะ <laughs> เอามาใส่ทาโก้เฉย แงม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  อร่อยไหม โอ้มันอร่อยมากสุดยอด อร่อยอร่อย เอิม ฉันอยากกินอีกแล้วอ่ะขอเครื่องย้อนเวลาได้หรือเปล่าอืม อ๋ออยากกินทาโก้อีกรอบเหรอนี่แหมต้องแบบว่าขึ้นทำอะไรชินเพื่อไปกินทาโก้อีกรอบนึงเลยเหรอแหม โอ้นี่อืม นี่คือรถของฉันนะนะเธอชื่อเพนนีอะนะอ๋อแล้วก็เรียกฉันว่า เรียกฉันว่าเดฟนะ อ๋อ คุณลุงเดฟและรถของเขาที่ชื่อว่าเพนนี <laughs> เฮ้ยพูดได้ด้วยเหรอ
ในที่สุดก็มีคนคนอื่นมาสักทีนะแหม
โอ้โห
ให้ฉันเดานะเดฟนายอยากเวลาย้อนกลับไปกินทาโก้อีกรอบใช่หรือเปล่าอะฮะ
<laughs> เป็นรถที่รู้ใจคนขับมากเลยนะ โอ้เธอฉลาดมากเลยอะอ่ะใช่ฉันอยากจะกินทาโก้นะ แล้วก็ย้อนเวลาเหรอ <laughs> เอาแล้วย้อนเวลาแล้วไปกินทาโก้ โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่อียิปต์โบราณ
โอ้นี่คือที่อียิปต์เหรอ
กรุณารอสักอา สี่พันห้าร้อย ปีละกันนะเพื่อให้ทาโก้ของนายเนี่ยเกิดขึ้น
ฮะ ต้องสี่สี่พันห้าร้อยปีเหรอ ฉันแน่ใจว่าทาโก้ของฉันเนี่ยอยู่แถวนี้นะไกลๆเนี้ยแหละเออ แล้วก็เออ สร้างต้นไม้พวกนี้ขึ้นมาแล้วกันนะ ในระหว่างที่รอหา ทาโก้เนี่ย อ๋อ แล้วก็เอ่อต้นไม้พวกนี้นี่ดูดูหิวนะ แบบว่า ดูหิวโหยอ่ะ เออน้องน้องหน้าตาดูหิวโหยเลย เออ เออมีแค่เธอเท่านั้นแหละนะที่สามารถที่จะดูแลเลี้ยงดูเจ้าต้นไม้พวกนี้ได้นะ อะ ฉันเหรอ ฉันน่ะนะพี่ฟ้าเนี่ยใช่ไหมหมายถึงพี่ฟ้าคนเนี้ยเหรอ
ต้นไม้เนี่ยนะเต็มไปด้วยอาวิตามินแล้วนะแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายเลยแหละ มันคืออาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบมากๆเลย
โอ้เราต้องเลี้ยงต้นต้นไม้เหรอเนี่ยเหรอ โอ้ โอ้อัปเกรดเก็บ สุดยอด นี่คือการให้อาหารต้นไม้ เออฉันสงสัยว่าอาหารจากพืชเนี่ย สามารถใช้งานในประเภทอื่นได้หรือเปล่านะ เอาเริ่มเลยเหรอ ได้เลย ได้เลย เดี๋ยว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 มันรีบออกมาเร็วหน่อยแล้วเออ มา มา เฮ้ยเอ้ยอืมเออ ต้นไม้ต้นไม้ เอ้ย เอ้ยโหกดแล้วทำไมมันไม่เก็บ ไป ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้จะเอานี่จะเอาต้นไม้จะเอาต้นไม้ นี่ เอ้ยเฮ้ยทำไมกดไม่ได้อะทำไมกดไม่ได้ เอาเต็มหมอมันเต็มโอเคโอเค โอเคโอเคมามา แค่เหลือเกินเฮ้ยหัวหน้าออกแล้วหัวหน้าออกแล้ว ยิงยิงหัวหน้าเลย ยิง มีอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย ยิง ยิงซะหมดแล้วหมดแล้ว เอออุ๊ยได้อะไรอ่ะ ปาปาปาบ น่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือเราได้นะ คุณได้รับรางวัลเอ่อขวดพลังที่สงวนไว้ ระวังไม่ให้ แตกด้วยเหรอ คุณ
คุณได้รับพลังบางอย่างมาใช่ไหม งั้นฉันจะสอนวิธีการใช้พลังนั้นให้คุณเอง
โอ้ โอเค ใช่แล้วตอนนี้เราสามารถทำลายผนึกได้แล้วโอ้มาลุยกันเลย พลัง อะ ทำลายผนึก โอ้ อ๋อนี่คือพลังที่เราได้รับมา โอ้พลังลมอันนี้หรออันนี้เป็นพลังลมหรือเปล่า โอ้แล้วก็อะไรอีกอันนึงพลังสายฟ้า เอ้ยช็อตช็อตช็อตจ้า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  จ้า <laughs> ช็อตเลย แล้วไงต่อให้เราใช้เหรอ เฮ้ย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 เอางี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจเจ เจเจเจ เจ เจเจ เฮ้ยเราชอบน้ำแข็งมากกว่า นี่นี่ น้ำแข็งดูใช้ง่ายกว่า ไปไปปิ้ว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 ไป นี่ เอาไม่ตาย นี่ไง ไปดิ ไป ไปเร็ว เออ เฮ้ย ทำไมมันตายยากจังไอ้เจ้าเนี่ย อ่ะ ตาย เออ โอ้ ได้อะไรอ่ะ แผนที่เหรอ คุณได้รับเวลา เอ้ย คุณได้รับแผนที่ something wrong เป็นแผนที่ที่แบบว่าเกี่ยวกับช่วงเวลาเหรอ เป็นแผนพัน แผนผังของดินแดนโบราณ ที่มีความหมายเกี่ยวกับจักรวาล ว้าว โอ้ แปลผิดแปลถูกอยู่ตั้งนาน <laughs> อ่า และนี่เราก็ได้ผ่าน หนึ่งและสองมา บททดสอบที่หนึ่งและบททดสอบที่สอง โอ้ ตอนนี้ นี่คือ เอ่อ เส้นทางที่เราจะไปสู่ทาโก้เหรอ อย่างนั้นเหรอคะ
เพื่อความชัดเจนนะ นี่คือแผนที่โลกที่เราพบพืช ที่จะสามารถช่วยเราได้แล้วก็
แล้วก็อะไร
อืมคุณเรฟเนี่ย มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นอยู่นะ
ใช่ เราเดินทางไปสู่ทาโก้กันไงทาโก้ <laughs> ถึงกระเอิ่มเลย รถถึงกระเอิ่ม หอ โอเค ต่อไปเลเวลที่สามจะปลดล็อกในเร็วๆนี้ ใช่ และเราก็จะเล่นมันในคลิปหน้านั่นเอง <laughs> อ่า ตามดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมตามดูคลิปต่อไปด้วยนะ เป็นเกมที่เราชอบมากอีกเกมหนึ่งนะทุกคน อืม ใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะ <laughs> เอาละ ตอนนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันตอนหน้าที่แมป เอ่อ เลเวลสามนะ บาย